อีหยังวะ
Sorry ass D J.
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
แม่ต้องพูดเหรอ
ไม่ได้อาลืมลืมลืมเอาใหม่แม่ทำขนมครกนิ่มมากเลย
โอเค อันนี้คือใบมะกรูดทุกคน
แต่กล้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอช่องครัวE-ning อีกแล้
หนิงอีกแล้วนะคะ
ว
เราจะมาทำขนมครกกันเป็นสูตรที่นี่แหละ สูตรจากแป้งขนมครกอันนี้เลยนะคะ ที่เราซื้อมานี่นะคะเป็นแป้งขนมครกจ้า
แม่ เราเคยทำแล้วไม่ใช่หรอ
เราเคยทำแล้ว แต่ขนมครกของเราไม่เป็นใจนะคะ ครั้งนี้เป็นการแก้ตัวให้แม่ใหม่น้ำฟ้าเล่าเลยคราวที่แล้วแม่ทำขนมครกเป็นยังไงบ้าง
แม่ทำขนมครกนิ่มมากเลย
โอเค วันนี้นะคะเราจะทำขนมครกจากนี่นะคะ เตาทาโกยากิของเรานี่เองนะคะ วันนี้มีหน้าขนมครกมาให้น้ำฟ้าทั้งหมด มาให้น้ำฟ้าทั้งหมดเจ็ดหน้า
หน้าเอียงวะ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 
เริ่มจากการผสมแป้งก่อน สูตรของเขานะคะก็คือน้ำกะทิเจ็ดถ้วยครึ่งนะคะเจ็ดถ้วยนี้นะคะสำหรับหนึ่งถ้วยตวงนะ ผสมกับแป้งสูตรสำเร็จของขนมครกนะคะหนึ่งถุงแล้วพักไว้จากนั้นตวงน้ำเปล่าสิบถ้วยนะคะนำไปต้มให้เดือดแล้วค่อยเทน้ำที่ยังร้อนอยู่ลงผสมกับแป้งพร้อมกับคนแป้งให้ละลายเข้ากัน เตรียมหยอดได้เลย
แป๊บนึงนะเมื่อกี้มีเสียงกลืนน้ำลาย
แม่จะผสมแค่ครึ่งถุงพอ สัดส่วนของน้ำกะทิกับน้ำเปล่าก็จะลดลงมาเหลือครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะคะ แป้งครึ่งถุงก็ประมาณนี้
อ่ะแล้วไม่ใส่นี้เหรอ
ไม่ใส่ค่ะ ยังไม่ใส่ อันนี้ก็จะเป็นน้ำกะทินะคะ จะเป็นส่วนหางกะทิสามถ้วย สามถ้วยตวง เทลงไปอ่ะน้ำฟ้าคน ใส่นมสดเข้าไปด้วยอีกหนึ่งถ้วยตวงนะคะ แม่อยากรู้เหมือนกันว่าเราใส่นมสดเข้าไปแล้วเนื้อขนมครกจะเป็นยังไง ก็เลยขอแบบเพิ่มอีกนิดนึง ใส่ไปเลยคนค่ะ
สีมันก็สีเดิมเลย
ก็มันสีขาวเหมือนกัน
แต่แค่สีข้นกว่า
พอแป้งของเราละลายเราจะต้องเติมน้ำที่เดือดแล้วนะคะ แล้วก็ยังร้อนอยู่นะคะเติมลงไป
แม่ แป้งยังไม่ละลาย
น้ำในนี้จะมีห้าถ้วยตวง ก็ตวงไว้เรียบร้อยแล้ว จะเทลงไปน้ำฟ้าคนเลยนะลูก
น้ำมันลึกขึ้น
น้ำมันเยอะขึ้นไงก็เราเติมน้ำลงไปโอเค
ละลายแล้ว
อ่าเดี๋ยวแม่ดูสิ
อุ้ยยุง
หน้าของขนมครกเราจะใช้หัวกะทินะคะสัดส่วนตรงเนี้ยผสมเอาเองตามความชอบเลยหวานเค็มนะคะน้ำตาลเกลือใส่ไปเลยแต่ถ้าเป็นขนมครกแบบโบราณนะน้ำฟ้าเมื่อก่อนมันจะแยกเป็นไส้หวานตั้งหากแล้วก็ไส้เค็มต่างหากก็มีผักอย่างเดียวก็คือต้นหอมนะคะไม่มีหน้าอย่างอื่นเลยอันนี้คือขนมครกแบบโบราณแท้ๆเลยคือใบมะกรูดทุกคนต้นหอมสับปะรด ชีส ฝอยทอง เม็ดมะม่วงหิมพานต์แปะก๊วย
ฮะ แต่กล้วย
แปะก๊วย
แต่กล้วย
คราวนี้แม่จะกรอกไอ้เจ้าตัวเนี้ยแป้งเนี้ยไว้ให้น้ำฟ้าหยอดเพราะว่า แม่คิดว่ามันสะดวกกับน้ำฟ้าใส่ขวดน้ำฟ้าก็สามารถบีบใส่ได้เลยเราก็ต้องคนๆเพราะว่าแป้งมันนอนก้นนะคะ
ใช่แป้งฮะแป้งนอนก้น
แป้งนอนก้นก็คือแป้งมันจะเป็นตะกอนอยู่ข้างล่างเวลาเราไม่ได้คนมันอ่ะตัวแป้งมันก็จะไปแบบว่า หล่นลงไปอยู่ที่ก้นหม้อเขาเรียกว่าแป้งนอนก้นค่ะ
เสียงซูซ่ามาก
ก่อนจะหยอดขนมครกก็ต้องวอร์มเตาให้ร้อนก่อนแม่ลืมอะไรรู้ไหมแม่ลืม ที่จะใช้เจ้าตัวน้ำมันเช็ดเตาก่อนเมื่อกี้
มันก็เลยติด
ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูกันว่าจะติดไหมนะคะ
อุ๊
แต่แม่เช็ดมาได้สักพักหนึ่งแล้วแม่ไม่ได้เช็ดซ้ำ
โอ้โอ้ร้อน ใส่ให้ประมาณครึ่งนะคะ เพราะว่าเราจะต้องใส่ชั้นบนอีก อยากหยอด
เดี๋ยวแม่หยอดตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูใส่หน้าตรงนี้ต้องใช้ความเร็ว เอาลืมฝาหม้อเลยไปเอาฝาหม้อมาเร็ว ปิดฝาไว้นะคะ รอไปเรื่อยๆเปิดดูได้เรื่อยๆว่าขนมครกของเราเนี่ยมันขอบมันเนี่ยกรอบๆหรือยังแล้วเดี๋ยวเราก็มาดูกันไม่ถึงห้านาทีนะคะทุกคนมาดูเห็นปะ เริ่มเป็นแบบเหลืองๆดูนะคะว่าไฟของเตาทาโกยากิเนี่ยมันแรงไม่เท่ากันตรงนี้ยังเลยอะ
อืม
<laughs> ริมๆนะคะไฟมันอ่อนไฟมันจะแรงช่วงนี้ แม่จะใส่หน้าใบมะกรูดให้น้ำฟ้ากิน
เอ้าหนูนึกว่าจะเอานั้นมาแคะให้หนู งั้นหนูใส่มือก็ได้กันมือหนูล้างแล้ว
เดี๋ยวแม่ว่าแม่ต้องปิดแก๊สแป๊บนึงตรงกลางมันจะเริ่มไหม้เบาแก๊สหน่อย อันนี้ก็หน้าต้นหอม
ใส่เข้าไปเลยนะคะที่ทุกคนจะใส่เท่าไหร่ก็ได้หรือว่าหน้าอะไรก็ได้นะคะแล้วแต่ทุกคนเลย
อันนี้ก็จะเป็นหน้าฝอยทอง
หนูจะใส่หน้าถั่ว
ใส่เม็ดแปะก๊วย
ประมาณนี้
บ้าง แปะก๊วยนะคะ
แปะก๊วยเดี๋ยวช่วยใส่แปะก๊วย
เรายังไม่ได้ใส่หน้าอะไร
อุ๊
สับปะรด อ่ะ
สับปะรด
ตักสับปะรดใส่
แปะก๊วย สับปะรดฮะ แม่คิดว่าสับปะรดผสมกับหน้าอะไรถึงจะอร่อย
ไม่รู้สิแม่ยังคิดไม่ออกเลยตอนนี้ แม่ตั้งใจว่าจะใส่แค่สับปะรดอย่างเดียว เรียบร้อยใส่หน้าครบแล้วเปิดไฟก่อนแล้วเดี๋ยวจะรออีกแป๊บนึง ตอนนี้ แม่ปิดไฟแล้วน้ำฟ้าแคะเลยค่ะอาช้อน
แม่กลิ่นหอมมาก
ใช่ใช่กลิ่นหอมมากเลยทุกคนตอนนี้นะเป็นรูปทรงเลยอะ เออแค่อันที่หน้าไม่เยอะก็ได้ลูกแค่อันเออมันจะได้แคะง่ายเดี๋ยวแม่แคะอันแบบที่หน้ามันเยอะๆนะคะ
นี่
เออนี่ข้างหลังแป้งก็กรอบพอดีเลยอะ ฟ้าทำไมเป็นอย่างนี้อะ
<laughs> มันคว่ำแล้วมันคว่ำไม่ได้อะ
เอาใหม่จัดใหม่อ่ะ แคะต่อ
อู้โอ้แม่
<laughs> อันนั้น กรอบอย่างเยอะเลย
หอมกว่าตอนนั้นนะแม่
ใช่แล้วก็แป้งโอ้โห อันนี้แบบว่าเกียมจัดอะ
แต่ว่ากรอบกว่าตอนนั้นเยอะเลยนะ
ไม่ได้ทาน้ำมันก็ยังแคะออกนะคะ น้ำฟ้าชิมหน้าอะไร
ชีส
หน้าชีสชีสอันไหนชีสอันนี้
ใช่
โอ้
ว้าว อืม
อุ้ยยืด
อืม
หน้าชีสยืดโหยืดเยอะด้วยอ่ะเอา <laughs> ไหนอันนี้ของแม่ใบมะกรูด อืม ได้ อืม หอม หอมค่ะทุกคนใส่ใบมะกรูดแล้วมันหอมอ่ะ อันนี้หน้าต้นหอม อืม อร่อย อร่อย
อร่อยกว่าเดิมเยอะเลย
อร่อยจัดอะหน้าเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ
หน้าถั่วค่ะ เฮ้
หน้าถั่วมันก็จะออกมันๆโอ้ยเข้าเข้าได้ได้ได้อยู่ อันนี้หน้าแปะก๊วย หน้าแปะก๊วย อร่อย หน้านี้บ้าง อันนี้หน้าสับปะรด อันนี้แหละที่แม่กังวลว่า อืม มันจะเป็นยังไงอะ สับปะรดไม่ค่อย ไม่ค่อยเข้าเลยค่ะ ทุกคนดูหน้าชีสนะคะ เห็นปะมันฟูแบบว่าน่ากินมาก เดี๋ยวแคะหน้าชีสมาก่อนเลย ตรงนี้กรอบแล้ว นี่ก็ ปึ๊บ โอ้โห หน้าชีสจะยืดมากเลยนะ
คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ครัวE-ningด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ